สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แนะวิธี การยืนสั่นตอก เนี่ยเราเข้ามาถึงหมายเนี่ย เราเข้ามาถึงหมายแล้วก็ ยืนห่างจากหมายนิดหน่อยครับเนี่ยอย่างสมมติว่าไอ้ป่าหญ้าอย่างเงี้ย ไอ้ป่าหญ้าเนี่ยมันจะเป็นมันจะลามเข้าไปในเลยมีรอยหนูกัด มีทางหนูมีรูหนูที่เราดูไว้นะ เรามาถึงเราก็ยืนห่างมาห่างจากหมายสัก สักประมาณเมตรนึงครับเนี่ย ถ้าเรายืนชิด อะไรกัน เนี่ย ถ้าเรายืนยืนชิดไปเนี่ย หนูมันเดินบางทีมันเดินมุดหญ้ามาเนี่ย มันมันมาโผล่ใกล้ๆเราเลยเราไม่ทันเห็น บางตัวมันก็ขึ้นบนบางตัวมันก็มุดล่างแต่ว่าเราก็ยืนห่างสักหน่อยนึง เนี่ยประมาณนี้ครับ เราเข้าไปถึงปุ๊บเราก็หลีไฟไว้ หลีไฟปุ๊บ เราก็ ยกตอกขึ้นมาเคาะก่อนเช็คเช็คหนูก่อน แล้วก็สั่น สั่นลากลงมา แล้วถ้าเราเห็นหนู เห็นหนูมันมาขยับ เริ่มมีตัวขยับแล้ว เราก็ เล่นจังหวะกับมัน อ้อน อ้อนมาเลยครับ สั่น สั่นเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วถ้าหนูเริ่มเข้าใกล้เริ่มเข้าใกล้มาเราก็มาสั่นข้างๆขา สั่นเบาๆครับ ชี้ปลายตอกลงเงี้ยนะ แล้วก็สั่นเบาๆ เบาๆเบาๆแล้วหนูมันจะเดินค่อยๆเดินเข้ามาเรื่อยๆ นิสัยหนูบางตัวครับ ถ้าหนูเดินเข้ามาแล้วสั่นนี้ เราสั่นเบาๆเงี้ยมันมา แต่บางตัวไม่มาครับบางตัวหนีบางตัวหนีเราก็ต้องสั่นเร็วๆแรงๆนี้ สั่นแรงๆสั่นแรงมันมันวิ่งกลับมาครับบางตัวนะ อ่านนิสัยหนูให้ออกครับเนี่ยแล้วถ้ามันเดินเข้ามาปุ๊บปุ๊บ เราไม่จำเป็นต้อง หนูอะไม่จำเป็นต้องให้มันถึงนี่ครับ เอาแค่คิดว่าเรายิงถูกเนี่ยบริเวณไหนก็ได้ที่คิดว่าเรายิงโดนอะเรายิงได้เลย นะครับ แต่ถ้าเราไปยืนชิดๆอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วเราไปสั่น ถ้าหนูมันมุดหญ้ามาแล้วมันมาโผล่แถวๆเราเนี่ย เราไม่สามารถยิงมันได้ครับ วิธีการยืนก็หาจุด ที่หญ้าบางๆให้เรายืน เราตรงไหนก็ได้เราคิดว่าหนูมันจะมาช่องนี้ มาช่องนี้ หรือมาช่องนั้นช่องนี้อะไรเงี้ยครับ ให้เราไปดูหมายก่อนไปดูหมายไว้ และเราจะ ได้เปรียบ ยืนยังไงก็ได้ครับให้ได้เปรียบหนู